เด็กเก็บบอลหามาเล่า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าว ทอฟฟี่ยังไม่ฟื้นกอดคอเจ้าสัวพ่ายจุดโทษร่วงคาราบาวคัพเอเวอร์ตัน ผลงานสุดต่อเนื่องตกรอบคาราบาวคัพคาบ้าน หลังพ่ายจุดโทษต่อเซาแฮมป์ตัน เอเวอร์ตันของกุนซือชอนไดมีผลงานย่ำแย่ในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ด้วยการแพ้ 4 นัดติดในลีก โดยที่ 2 นัดหลังเป็นการแพ้ในสกอร์ 2-3 ทั้งที่นำก่อน 2-0 เหมือนกัน ล่าสุด แฟนบอลทอฟฟี่สีน้ำเงิน ช้ำใจอีกรอบเมื่อตกรอบคาราบาวคัพคาบ้าน หลังโดนจุดโทษพ่ายต่อเซาแฮมป์ตัน โดยที่ในเวลา 90 นาทีเสมอกัน 1-1 อับดุลไลดูกูเร่ ยิงให้เจ้าถิ่นนำก่อน ขณะที่ทีมเยือนตามตีเสมอจากเทเลอร์ฮาวูดต่อเบลลิสก่อนเสียท่าในการดวลจุดโทษ ตกรอบไปอย่างน่าช้ำใจ ข่าวต่อมา หงโดนก่อนรัวมิลาน 3-1 ประเดิม 3 แต้มในนัดแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเริ่มต้นนัดแรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเก็บ 3 คะแนน หลังบุกแซงชนะเอซีมิลาน 3-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเอซีมิลานเลือกใช้อันบาโรโมราตาที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลงตัวจริง ส่วนลิเวอร์พูลสลับให้โคดี้คักโปกับคอสตาซิมิกาดลงตัวจริงเริ่มเกมมาเพียง 3 นาทีเอซีมิลานเป็นฝ่ายออกนำ 1-0 จากการเล่นโต้กลับโมราตาจ่ายบอลให้คริสเตียนพูลิซิชกระชากจากกลางสนามจนเข้าเขตโทษฝั่งขวา แล้วกดมุมแคบผ่านอลิซงเข้าเสาไกลในนาที 23 ลิเวอร์พูลตามตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จจากฟรีคิกเกือบสุดเส้นหลังฝั่งซ้ายที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนนตักให้อิบราฮิมาโกนาเต้โคกจอจอตรงตาข่ายลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายพลิกนำ 2-1 ในนาที 41 จากเตะมุมฝั่งขวาที่คอสตาร์ซิมิกาดเปิดให้เฟอร์จินฟานไดโมงเสาแรกเข้าไป แนวรับมิลานไม่สามารถรับมือลูกโด่งได้อีกครั้งลิเวอร์พูลนำ 3-1 ในนาที 67 จากการเล่นโต้กลับโคดี้กักโป หลุดขึ้นทางซ้ายก่อนจ่ายเข้ากลางให้ โดมินิก โซบอไลกระโดดตั้งเท้าแปจอจอ เข้าไปจากนั้นไม่มีประตูเกิดขึ้นอีกทำให้จบเกมลิเวอร์พูลบุกชนะเอซีมิลาน 3-1 เก็บ 3 คะแนนกลับบ้าน ข่าวต่อมาสล็อตนาบานหงแก้ตัวได้สำเร็จอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชมลูกทีมทำผลงานได้ดีในเกมบุกชนะเอซีมิลานตรงกับวันเกิดของตัวเอง ลิเวอร์พูลแก้ตัวจากเกมพรีเมียร์ลีกที่พลาดท่าสุดช็อกแพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 โดยการบุกชนะเอซีมิลานด้วยสกอร์ 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สล็อตที่อายุครบ 46 ปีพอดี กล่าวหลังเกมว่าเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการฉลองวันเกิดของผม เรามีผู้เล่นมากกว่า 11 คน และคนที่ลงสนามก็ทำได้ดี คุณคงไม่ได้พูดแบบนี้หรอกหลังผ่านไป 5 นาที แต่จากนั้นเราก็ทำได้ดี การปราชัยเมื่อวันเสาร์เป็นเรื่องน่าผิดหวัง และการตามหลัง 0-1 ตั้งแต่ต้นเกมในคืนนี้ พวกคุณก็คงอยากรู้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไร แต่หากคุณเล่นกันได้ดี ผมจะไม่พูดว่าน่าอายนะ แต่มันไม่น่าเชื่อที่แพ้ฟอเรสต์ในบ้านหากคุณเล่นกันได้แบบวันนี้ เราไปต่อกันที่ข่าวผีอาละวาดยิงเจ้าตูบไส้แตกด้วยสกอร์ 7-0 ปลิวคาราบาวคัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบคาราบาวคัพได้ตามคาด หลังเปิดรังไล่ยิงชนะ เจ้าตูบบาร์นลี่ขาดลอย 7-0 แมนยูไนเต็ดปรับทัพลงเล่นในคาราบาวคัพโดยส่งอันตาย บายินดีเฝ้าเสานัดแรก แดนกลางวางมานูเอล อูกาเต้ยึดตัวจริง และมีมาคัตแรดฟอร์ดเล่นหน้าเป้าแมนยูไนเต็ดออกนำ1-0 ในนาที 16 อเลฮันโดร กานาโชโยนบอลยาวจากกลางสนามข้ามไปให้มาคัตแรดฟอร์ดดึงลงก่อน แตะเข้าเขตโทษหลบผู้เล่นทีมเยือนก่อนซัดบอลเข้าไปอย่างสุดยอด และนาที 35 แมนยูไนเต็ดได้จุดโทษเมื่ออันโตนี่หลุดเข้าไปในเขตโทษก่อนโดนทำฟาวล์และเจ้าตัวลุกขึ้นมายิงเองไม่พลาดเป็น 2-0 ช่วงทดเจ็บครึ่งแรก ปีศาจแดงนำเพิ่มเป็น 3-0 โดยอเลฮันโดร กานาโช ครึ่งหลังเริ่มมา 4 นาทีได้เฮกับประตู 4-0 คริสเตียน เอริกเซนเปิดบอลจากแดนตัวเองให้อเลฮันโดร กานาโชหลุดเดี่ยวพาบอลเข้าเขตโทษก่อนเอี้ยวตัวยิงส่งบอลเข้าเสาไกลอย่างแม่นยำ ต่อมาได้ประตูที่ 5 จากมาคัตแรดฟอร์ด ปิดกลองเพิ่มอีก 2 ประตูจากการประสานงานของบรูโน่และเอริกเซนยิงในเขตโทษเข้าไป ก่อนจบเกมด้วยสกอร์นี้ทำให้ทัพปีศาจแดงผ่านเข้ารอบต่อไป ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ เทนฮากชมแข้งผีเฉียบขาด และเล่นกันเป็นทีมเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมลูกทีมทำผลงานในเกมคาราบาวคัพที่เปิดรังถล่มบาร์นลี่ แมนยูไนเต็ดคว้าตั๋วเข้ารอบ 4 คาราบาวคัพได้ไม่ยาก หลังไล่ยิงเอาชนะบาร์นลี่ขาดลอย 7-0 ในเกมที่มาคัตแรดฟอร์ด อเลฮันโดร กานาโช และคริสเตียน เอริกเซนยิงคนละ 2 ประตูเท่ากัน เทนฮากกล่าวหลังเกมว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบาก แต่มันก็ไม่แย่ในทันทีที่เราหารูปแบบการเล่นเจอ นี่คือครั้งแรกที่ทีมนี้เล่นร่วมกันเป็นทีมได้ และเมื่อเราเจอรูปแบบการเล่นของเราได้เราก็ยิงประตูที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าประตูแรกของมาคัตยอดเยี่ยมมาก แต่ประตูอื่นๆก็ดีเช่นกัน เราเล่นด้วยสปีดเหลือล้น และเด็ดขาดหน้าปากประตู กุญแจสำคัญคือทัศนคติที่ถูกต้อง และการมีสมาธิ 100% เทนฮากกล่าวหลังเกม